โอเคนะทุกคนอัปเดตกับหมูวานนี่ออกเราหมดกินเนี่ยเท้านะพวกนี้นี่นี่คือของเลี้ยงน้าเนี่ยดตุยกรบดเลือดเลือนะพวกนี้นี่หันปุ้นลรากัดลโจ้กมาเลยนะน้าแม่มาเลยนี่ทุกคนที่ดินมันเข้าไปเต็มมาเลยนี่ยก็ซีฟอมเขเกมนะน้อก็คือแบบอันนี้คือขี่ตมเนาะ มันดันมาไปเลยนะกวัดบอลงขี้ดินพี่เขาไปเต็มนี่หมดเลยปีนแบบคักขนาดแล้วปีนแบบเอาเตีนสองตีนนี่สี่ฟ้านะแบบหันตึ๊บแล้วก็เจาะมาใด้น้ำเต็มหน้านิดได้ได้ข้าน้าซื้อขี้ดินอไม่เป็นน้ำไม่ขี้ดิน เดยเอ้ยยึเป็ดอน้ำมันงาแบบน้ำมันมัน้ำมโหขี้ดินข้างเยเสือเป็นได้มากล่างเพื่นได้มากมั้ยมากกูกบก้าใ้มันมุนไปนะมุนไปแล้ว ขี้ดินมันอยู่กันนี่นะได้มากมุดสุดทั่เนาะไม่ต้อสุดอีก็เนได้มากสุดทั่อันนี้ก็ได้ฮามอลูกสูบเนาะ้สุดนี่แก่มาได้ยครต่อยแ้วมันเครื่องไม่ลา้ล่างสุดทั่อันนี้ก็ได้สรุปแล้วเนาะคือเป็นทายน้ำมันเครื่องล่างเนาะ นั่จะพ่อใบว้าวมันดูดลงไปว่าค่าใบว้าบางทีมันอัดกับว้าตัวนี้เครื่องออกช่องสัมัสตรงนี้น่าจะพบกไไนันไรคันเจอลูกหรือว่าก้านฮักเนี่ยงานโงอกเยอะเจ็บนักเยอะตันเลยไอ้เงัดมันยังงี้ยัง่ง เดี๋ยวมายังบ่อฮักเนาะโอเคเด็นล่างเน้องที่ดินเต็มเลยในนั้เข้าไปนะอันนี้มีตะก้อนที่ดินนั่นเต็มบ่อนี่เลยนะเต็มภาวานี่เนาะ เป็นไงทีมงานชุดผมต้อนรับล่างนี่ยล่างไม่หมดเลยีติของเขา